นี่ก็บ่มีหยังหลายครับมาฝากถึงบักเคครับ มึงเก่งบ่มึงตีเมียเจ้าของมึงก็ซัวเด้มึงเอาหยังคิด บักขี้ค่ะ เพียดเมียได้นั่นโอ้มึงตีเมีย บักควยมึงเก่งปานนี้มึงคือบ่เตะกกเสาโลดโอลิมปิกมึงรู้จักบ่โอลิมปิกเออมึงไปเฮ็ดนำเขาพุ่น มักตีมักต่อยบักสันดาน มึงเก่งคักบ่มึงเดี๋ยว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 ถากกูแป๊บนึง มึงมักรุ่นนี้บ่ มึงมาหากูกูเห็นมึงสิเอามึงสิเอาแทงเมียมึงบ่รุ่นนี้มึงมาหากูนี่หลังปลามันนี่มึงรู้จักบ่ นั่นแหละมึงมาหากู มึงจะเอารุ่นใด นี่รุ่นนี้ก็มี มึงจำไว้บ่เค มึงอย่าแสดงมึงตีเมียไอ้ของบ่มึงเก่งอีหลีปลามัน เดินกว้างพร้อมเดินกับกูก็ได้เออ ยังบ่เบิด อันนี้กูก็มีแม่กูฟันฟื้นอยู่เสมออันนี้มึงจำไว้อืม หรือมึงมักแบบนี้ซะบ่คมบ่เสียเอาหัวมึงลบมาลองมึงกูดิจามให้จักบาทบักเคบักส้นตีน กูฝากมึงซ้ำนี่แหละกูบ่อยากฝากมึงหยังหลายควย